เกมการลบจำนวนนับไม่เกิน10ชุดที่2ข้อ1หมดเวลา ข้อ2หมดเวลา ข้อ3หมดเวลา ข้อ4หมดเวลา ข้อ5หมดเวลา ข้อ6หมดเวลา ข้อ7หมดเวลา ข้อ8หมดเวลา ข้อ9หมดเวลา ข้อ10หมดเวลา ข้อที่11หมดเวลา ข้อ12หมดเวลา ข้อที่13 หมดเวลา ข้อที่14หมดเวลา ข้อที่15หมดเวลา